สวัสดีครับพบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับการทำงานมาฝากเพื่อนๆอีกตามเคยซึ่งวันนี้ ช่างอ๋อก็จะมีคลิปขั้นตอนวิธีการทำกระจกบานกระทุ้งนะครับเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับวิธีขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมกันเลยนะครับ เสียงมันจะก้องๆไปหน่อยช่างอ๋อขออนุญาตเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างไว้นะครับมันจะได้เสียงมันจะได้ไม่ก้อง นี่นะครับหน้าต่างบานกระทุ้งก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะมาบอกถึงขั้นตอนการทำนะครับก็คือลำดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องวัดช่องก่อนที่เราจะต้องการจะทำช่องหน้าต่างนะครับเท่าไหร่แล้วก็การทำวงกบก่อน นี่นะครับวงกบ แบบนี้นะครับวงกบตัวนี้เราจะใช้กล่องเรียบแล้วเราก็ฝังฉากข้อต่อ ซึ่งวิธีการทำกรอบทำโครงพวกนี้นะครับช่างอ๋อเคยลงไว้หลายคลิปแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เคยดูนะครับก็ลองไปย้อนดูได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะอธิบายคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราใช้กล่องเรียบ นะครับนี่ก็กล่องเรียบ เราจะตัดตัวตั้งก่อนตัวตั้งนี้เราก็ทำตามตัวเลขที่เราวัดไว้เลยนะครับส่วนตัวนอนนะครับตัวขวางตัวนี้ เราก็จะลด9เซนเพราะว่าหน้ากว้างของกล่องเรียบตัวนี้นะครับมันจะเท่ากับ4เซนครึ่งหรือว่านิ้ว6ขุน2ข้างนะครับข้างซ้ายกับข้างขวารวมกันมันก็จะเป็น9เซน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดตัวนอนตัวนี้ลด9เซน สำหรับบานกระทุ้งเนี่ย ช่างอ๋อเคยลงคลิปไปทีหนึ่งแล้วนะครับตัวนั้นจะเป็นเหมือนกับเป็นบานคู่นะครับประกบกันไม่มีเสากลาง นะครับแต่ตัวนี้จะทำง่ายกว่านะครับมีเสากลางตัวนี้ก็จะเป็นกระจกลามิเนตซึ่งเป็นกระจกเขียวฟิล์มใส มันก็จะมีทั้งกระจกใสฟิล์มเขียวกระจกเขียวฟิล์มใส แล้วก็เขียวฟิล์มเขียวก็มีนะครับถ้าเกิดกระจกเขียวฟิล์มเขียวด้วยเนี่ยมันก็จะ มองแล้วมันจะเขียวเลยครับจะมีความเขียวชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำการตัดกรอบนอกกันก่อนเลยนะครับหลังจากเราวัดตัวเลขที่กรอบวงกบได้แล้วนะครับเราก็จะมาตัดนะครับโดยเราจะตัดกรอบนอกก่อนนะครับ เนี่ยเราก็จะตัดตรงก่อน นี่นะครับ ลักษณะของกรอบนอก ฐานมันนะครับจะเท่ากันตัวนี้จะเป็นคิ้วใส่ยางลูกโป่ง เราตัดตรงก่อนนะครับแล้วเราค่อยตัด45ทีหลัง หลังจากที่เราตัดเข้า45เสร็จนะครับเราก็จะมายิงฉากข้อต่อไว้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนั่งที่วงกบแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะยิงรีเวต จากข้างใน นะครับออกไปข้างนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอายางใส่เข้าไปในร่อง ยางมันก็จะมีปีกสองข้าง แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดกรอบนอกครบ4ด้านแล้วนะครับ ใส่ยางลูกโป่งเรียบร้อยแล้วใส่ฉากข้อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาวัดตัดกรอบในตอนที่เราจะวัดตัดกรอบในเนี่ยเราก็เกี่ยวที่ร่องเสียบยาง นะครับ ไปถึงข้างนี้ นะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับทั้งด้านซ้ายขวาล่างบน นะครับเราก็ตัดตามตัวเลขนั้นเลย พวกนี้คือกรอบใน กรอบในก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ นะครับ เนี่ย ตัดให้ปลายตัวเนี้ย ตามตัวเลขที่เราวัดไว้ นี่นะครับ ครับเราก็ใส่ยางไว้แบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาฉากข้อต่อบานกระทุ้งเราก็จะใส่ไปลักษณะนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปของช่างอ๋อนะครับที่สอนทำบานกระทุ้งครับช่างอ๋อเคยสอนทำบานกระทุ้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ลองไปดูเพิ่มเติมเอาได้นะครับพรุ่งนี้เวลาเราใส่ยางลูกโป่งเนี่ย เราพยายามอย่าดึงนะครับ เราก็ใส่ไปตามธรรมชาติแล้วก็เผื่อให้มันเลยนิดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราดึงมันเนี่ยเดี๋ยวพอนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันหด นะครับมันหดตัวดึงกลับ นะครับเราต้องเผื่อให้มันยาวนิดนึง สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับเราประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นน็อตตัวเมีย3หุ่นนะครับ เชื่อมติดกับเหล็กฉากคว่ำไว้อย่างเงี้ย ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยึด แล้วก็เพื่อนหาสตัดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีเกลียว3หุ่นตัวเนี้ยแล้วก็เอามาหมุนหมุน ตัวนี้เราหาตัวฉากนะครับมากันแล้วก็หนีบพิมพ์ล็อกไว้เพราะว่าบางทีมันมีความยาวความกว้างนะครับแตกต่างกันเราก็ใช้ขยับตัวนี้เอาให้ใกล้เคียงแล้วเราก็ มาใช้ตัวนี้เร่งเอานะครับ ตัวนี้ก็คือกรอบในนะครับ กรอบในบานกระทุ้ง หรือว่าเป็นตัวบานมันนั่นเองนะครับบานที่เปิดไปเปิดมา เราจะทำอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวบานพับวิโก้ทีหลัง นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบนอก เพื่อนดูนะครับยางมันก็ จะมาชนกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของกรอบนอก นี่ เสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไปนั่งอยู่บนวงกบนะครับไปนั่งอยู่ในวงกบนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราประกอบบานเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกรอบใน เราก็จะมาใส่บานพับกัน นี่ อันนี้คือบานพับของบานกระทุ้งนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าวิโก้ มันจะมีตัวเกี่ยวตัวเนี้ยเพื่อนๆลองสังเกต เห็นไหมครับมันจะมีตัวเกี่ยว นี่เราก็จะเกี่ยวเข้าไป ตัวนี้นะครับ เกี่ยวนะ แล้วเราก็ขีด mark ตัวนี้ไว้ หรือเราจะใช้วัดก็ได้นะครับ เนี่ยเราจะใช้วัดนี้ก็ได้นะครับ ไปถึงตรงเนี้ย
ตัวนี้
โอ้โหตลับเมตร สุดยอดเลยตลับเมตร
19.1
นี่เราวัดขีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากเกี่ยวมานี่19จริงๆที่ยังออกไม่อยากบอกตัวเลขเพราะว่ามันบานพับพวกนี้มันมีหลายขนาดเราใช้ชนเอาเนี่ยเราชนตัวนี้เอา ชนบ่าตัวนี้นะครับมาถึง
ถึงนี่
ปลายนี้เอาเท่าไหร่เราก็ขีดเอาอย่างนี้เอา อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะวัดตรงนี้เข้าไปครึ่งเซน ครึ่งเซนบวกลบได้นะครับนิดหน่อยแล้วแต่เรากำหนดเอา เนื่องจากจำนวนมันเยอะนะครับหลายบานเราก็จะทำแบบไว้เงี้ยครึ่งเซนเราจะได้เอามาทาบเลย นี่ ทาบเสร็จแล้วเราก็ขีดได้เลย ทีนี้เราจะอ้าออกเห็นไหมพอเราอ้าออกตัวนี้
อ้าออกมา
เนี่ยเราก็จะเอาให้มันตรงขีด ริมนั่นนะครับ ปลายนี้เราก็ให้มันได้ขีด แล้วเราก็เจาะยึดเข้าไปได้เลย ตัวริมนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะโดนฉากข้อต่อบานกระทุ้ง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะยิงเงี้ยทั้งสองข้าง อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่คือกรอบในเขาเรียกว่ากรอบในบานกระทุ้งนะครับถือว่าบานที่เป็นบานตัวเปิดนั่นเองนะครับ ไปต่อกันเร็วๆเลยนะครับ ช่างเบิร์ดกำลังประกอบอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเข้ากับกรอบนอกนะครับ เนี่ย เราก็ปิดอันนี้ก่อน นี่นะครับมันก็จะประกบแบบนี้นะปีกมันจะเข้าประกบแบบนั้นนะ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ กรอบนอกกรอบในเราก็จะใส่อย่างนี้ ให้ไปพิงยางตัวนี้นะครับมันจะมียางอยู่ ดูเห็นไหม นี่มียางอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาประกบเข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้เหมือนกับเรามองอยู่ในบ้านละ เนี่ยลองโยกดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอย่างเงี้ย เราก็จะแบ่งเฉลี่ยให้มันได้ข้างละเท่าเท่ากัน เนี่ยสังเกตนะครับมุมมันจะตรงกันอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเยื้องกัน พอทำเท่ากันแล้วเนี่ยเราก็ เดี๋ยวเราก็จะยกมานิดนึงนะครับ เราจะยกนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นในตัวไอ้บานพับของเรานะครับ แล้วเราขีด mark ไว้ นะครับ ทีนี้เราก็ ยกออกได้ เนี่ยหลังจากที่เรา mark ไว้แล้วนะครับเราก็เปิด ให้บานพับมันอ้าออก นี่เห็นนะ เพื่อนๆจะเห็นนะขีดตัวเนี้ยเราก็เอาขยับมาให้มัน ได้ขีดตามที่เราขีดไว้เลย นะครับตัวนี้เราใช้สายตาเอาก็ได้นะครับกะกะเอาแบ่งๆนะครับอย่าให้มันชิด นะครับแล้วก็แบ่งให้มันดูใกล้เคียงกันตัวนี้เราต้องใช้น็อตแล้วยิงตรงกลางร่องสไลด์ ถือว่าเราคลายน็อตแล้วเราขยับไปขยับมาปรับได้เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยร่องมันจะเป็นร่องเหมือนกับร่องสไลด์ เห็นไหมตัวนี้นะครับมันสามารถขยับสไลด์ได้เวลาเรายิงเราก็ยิงกลางๆหน่อย ตัวนี้เรียกว่าสกรูยิงโค้งนะครับปลายจะแหลมๆข้างล่างเราก็กลับมาแล้วก็ ดูขีดที่เราขีดไว้ เห็นไหมรอยขีดที่เราขีดไว้เนี่ย แล้วเราก็แบ่ง เห็นนะครับปึ๊บ นี่ ลองปิดเปิดดูปึ๊บ นะครับ เราก็จะใส่อย่างนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะยิงไว้แค่2ตัวก่อน นะครับ เดี๋ยวพอเราใส่กระจกไปติดตั้งจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราปรับได้ที่แล้วเนี่ยเรายิงให้แน่นหนาอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดคิ้วใส่นี่ก็คือคิ้ว นะครับสำหรับคิ้วตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ตัดตรงก่อน เนี่ยตัดด้านข้างก่อน ตัวนี้จะเป็นคิ้วบานกระทุ้ง ไปล็อกกระจกอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาใส่ก็ เนี่ยด้านนี้ครับที่มันเป็นเส้นๆเส้นๆอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเอาเข้าด้านใน นะครับด้านเรียบจะอยู่นอก เวลาเราใส่เราก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน จะเข้าเขี้ยวของมันแหละครับ เราก็กดเข้าไป เนี่ยครับเราก็ใส่คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวก ส่วนใหญ่คิ้วประกบตัวนี้นะครับจะเอาไว้ด้านนอกเพราะว่า ฝั่งคิ้วตัวนี้ เดี๋ยวเราจะอัดยาง ทีนี้เวลาเราใส่คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตัวมือจับตัวนี้เวลาเราสั่งทางร้านอ่ะมันจะมีซ้ายกับขวา อย่างบานเนี้ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นมือจับจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรายืนอยู่ในบ้านเนี่ย ไอตัวมือจับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวขวาเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะเลือกมือจับเนี่ย เราต้องไปยืนอยู่ที่ตัวนอกบ้านนะครับหรือถ้าไม่นั้นก็ยืนอยู่ในบ้านแล้วก็สลับกัน ถ้ามือจับอยู่ซ้ายเราก็สั่งขวาไป ตัวนี้ต้องระวังนะครับเวลาเราใส่มือจับแล้วเนี่ยเราต้องตัดหัวน็อต เห็นไหม เราจะต้องตัดเกลียวปล่อยตัวเนี้ย คืออย่าให้นูนออกมาเด็ดขาดนะครับ ถ้านูนปุ๊บเนี่ยเวลาเราอัดยางเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปเบียดกับหัวเกลียวปล่อยตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้กระจกร้าวได้เราต้องตัดให้จมไปเลยนะครับอย่าให้เลยมา ตอนนี้เราก็ทำการประกอบบานเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่มือจับเรียบร้อยตัดคิ้วเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่กระจกซึ่งช่างอ๋อก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับจริงๆช่างอ๋อกะว่าจะทำคลิปให้จบภายในคลิปนี้คลิปเดียวไปเลย คือช่างอ๋อตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่เนื่องจากตอนอัปโหลดมันอัปโหลดไม่ผ่านเนื่องจากเวลามันเยอะเกินช่างอ๋อก็เลยขออนุญาตแบ่งเป็น2ตอนก็ขอจบตอนที่1ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเป็นคลิปการใส่กระจกตั้งบานการอัดยางการติดตั้ง นะครับเพราะว่าช่างอ๋อก็ไม่อยากจะตัดให้มันมากไปกว่านี้แล้วนะครับกลัวมันจะดูไม่รู้เรื่องก็พยายามจะลงรายละเอียดให้ครบมากที่สุดก็กว่าจะได้มาคลิปหนึ่งครับช่างอ๋อก็ตัดได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับวันหนึ่ง เวลาตัดต่อวิดีโอก็ชอบง่วงนอนนะครับ แต่เวลาเราถ่ายคลิปไว้เนี่ยถ่ายไว้เยอะในเครื่องโทรศัพท์เนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะเต็มก็ได้นะครับยังไงช่างอ๋อก็จะพยายามปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าช่างอ๋อก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าไปศึกษาเท่าไหร่ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างอ๋อก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างอ๋อด้วยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอมีความรู้อะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ